โอ้ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันจันทร์ที่เท่าไหร่ วันที่ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงกันไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ได้เจอกันประมาณ3เดือน <laughs> ไม่ได้เจอกันประมาณ3เดือนนะคะทุกคน คิดถึงใครคิดถึงบอกคิดถึง ใครไม่คิดถึงออกไป <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ทุกคนค่ะ มาแล้วจ้า พี่พลอยคนเดิมมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มาไลฟ์สดที่ YouTube สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่ามัวแต่ไปลันลาอยู่ที่อื่น <laughs> ไปลันลาอยู่ที่อื่นนะคะ สุดท้ายก็ต้องแบบกลับมาตายรังอย่างที่เขาไม่ใช่ค่ะ ไม่เอา ไม่เอา เราจะพูดใหม่นะคะ สุดท้ายเราก็อดที่จะมาทักทายเพื่อนๆใน YouTube ไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะเกือบ3ทุ่มแล้วเนาะ น่าจะเกือบ3ทุ่มแล้วเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่คิดถึงเฉยๆนะคะ ถ้ามีคนมาคุยก็อาจจะอยู่นานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนคุยก็อาจจะอยู่แป๊บเดียวมาทักทายกันเฉยๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงบอกได้นะคะ สุขภาพเป็นยังไง สุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพเงินในกระเป๋าเป็นยังไงก็บอกได้นะคะ ใครที่ อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ อีกแค่2เดือนเนาะ อีกแค่2เดือนก็จะหมดปี 2000 เท่าไหร่ 2022 นะคะ ผ่านไปแป๊บเดียวอะโควิดก็อยู่กับเรามาแล้ว2ปีเต็มๆเนาะ 22 20 21 22 นะคะ ก็อยู่กับเรา2ปีเต็มๆเนาะ ก็ล่าสุดนะคะ เพื่อนพี่ข้างๆนะคะ <laughs> พี่จอมนะจ๊ะ พี่จอมก็ไม่รอดจากโควิดนะคะ ก็โดนสอยไปแล้วนะคะ ถึงก็ยังโชคดีว่า โชคดีว่า อะไรนะ ฉีดวัคซีน 3 เข็มนะคะ ก็เลยอาการไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ ก็เป็นทั้งบ้าน ยกเว้นหมานะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้ว <laughs> วนไปวนมาอยู่นี่แหละ กี่โมงแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวจะมาไลฟ์สดอะไรเลยนะ จริงๆแล้วคือแค่อยากจะออกมาทักทายเฉยๆนะคะ ว่ายังอยู่สบายดีนะคะ ไม่ได้หายไปไหน แล้วก็ยัง <laughs> ขี้เกียจอยู่เหมือนเดิม ยังนิสัยขี้เกียจอยู่เหมือนเดิมใครเข้ามาแล้วทักพี่หน่อยนะคะว่าตอนนี้มีคนดูอยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้พี่ไลฟ์ใน เขาเรียกว่าอะไร StreamYard ไม่ใช่ StreamYard อะไรนะ Prism นะคะอันนี้ไลฟ์กันในเพจในแอปของ Prism นะคะตอนนี้มันก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างถ้าใครที่เข้ามาแล้วสามารถพิมพ์ทักทายได้ก็ พิมพ์ทักทายบอกหน่อยนะคะแล้วก็ สัญญาณเป็นยังไงบ้างก็บอกหน่อยนะคะเสียงเป็นยังไงสัญญาณเป็นยังไงความสวยชัดเสียงชัดไหมคะนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าพี่จะขายอะไรนะคะเพราะว่าพี่ขายแน่นอนนะคะ <laughs> เพราะหน้าที่ของพี่คือเป็นหน้าที่นักขายไงนะคะมีหน้าที่ในการขายเราก็จะทำหน้าที่ของตัวเรานะคะใครจะซื้อไม่ซื้อนั่นไม่เป็นไรนะคะเพราะว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของพี่นะคะหน้าที่ของพี่คือการขายเพราะฉะนั้นเราก็แค่ออกมาแชร์ออกมาแนะนำเฉยๆนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วตอนนี้กี่นาทีแล้ว4นาทีนะคะ4นาทีผ่านไปดูซิว่า YouTube จะเปิดค่าการมองเห็นให้กับ ช่องของเราหรือไม่นะคะอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะขอคุยอะไรดีเดี๋ยวขอคุยเรื่องอะไรดี ขอคุยเรื่องอะไรดีเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ไปไลฟ์ใน YouTube ไปไลฟ์ใน Facebook มานะไปไลฟ์ใน Facebook มาแล้วก็ บังเอิญว่าเรื่องที่ไลฟ์ใน Facebook อ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมากทุกคน <laughs> เนี่ยคือแบบบางที ก็ถามตัวเองนะคะถามตัวเองว่า สิ่งที่เราพูดอ่ะ คนฟังเขาอยากจะฟังไหม จริง สิ่งที่เราพูดอ่ะคนฟังเขาอาจจะฟังไหม มันก็เลยทำให้เรามานั่งนึกว่าเอ๊ะที่ไม่มีคนมาดูเราเนี่ย แปลว่าเราพูดในเรื่องที่เขาไม่อยากฟังใช่ไหม ถูกปะเราพูดในเรื่องที่เขาไม่อยากฟังอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย ทุกคน ใครอยากฟังพิมพ์อยากฟังใครไม่อยากฟังออกไป <laughs> มุกนี้ ใครไม่อยากฟังออกไปนะจ๊ะใครอยากฟังก็พิมพ์อยากฟังมานะคะถ้าไม่มีใครพิมพ์เราก็จะไป <laughs> เฮ้ยวันนี้รู้สึกว่าชุดมันเข้ากับไอ้นี่มากเลยอ่ะชุดมันเข้ากับเนี่ยเก้าอี้นะคะนี่คือเก้าอี้ที่เอาเก้าอี้มาตั้งไว้นี่ไม่ใช่อะไรทุกคนที่เอาเก้าอี้มาตั้งไว้นี่อันนี้คือเป็นเหมือนกระดาน <laughs> มันจะเป็นเหมือนกระดานที่เวลาที่ใครเขียนคอมเมนต์เข้ามามันจะช่วยให้เราอ่านได้ง่ายขึ้น <laughs> นี่คือเทคนิคเลยจ้ะ อ่ะมา ดูซิ5นาทีไปแล้วเนี่ยจะมีคนมาคุยกับดิฉันไหมนะคะถ้าไม่มีดิฉันก็จะคุยเรื่อยเปื่อยนะคะเดี๋ยวขอเอาหมอนให้มันแบบไอ้นี่หน่อย นะคะให้มันแบบรู้สึกว่าแบบเป็นนางพญาหน่อยนะคะดูหน้าแบบ นะคะมาทุกคนจ๋ามาจ้ามาจ้านะคะ ตอบมาหน่อยว่า เมื่อกี้ที่บอกว่าบางทีเรามานั่งถามตัวเองเนาะว่า เอ๊ะ ที่เราออกมาไลฟ์สดเนี่ยแล้วมันไม่มีคนมาดูเนี่ย เป็นเพราะว่า เราพูดในเรื่องที่เขาไม่อยากฟังใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็เลยขอเสียงหน่อยนะคะ ขอเสียงทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์เนี่ย จะมาย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วยตอบหน่อย ช่วย ขอความคิดเห็นหน่อย ลงความคิดเห็นมันหน่อยว่า อยากจะให้คุยเรื่องอะไร อยากจะให้พี่พลอยเนี่ยคุยเรื่องอะไรนะคะเพื่อที่จะได้ถูกใจคุณผู้ชมนะคะ เราจะได้คุยกันเรื่องเดียวกันนะคะเพราะว่าไม่อยากจะคุยอยู่คนเดียว โอเคไหม เพราะว่าการพูดคุยการไลฟ์สดมันคือการสื่อสารสอง ทางถูกปะมันเป็นการสื่อสารสองทาง มีคนพูดมีคนฟังฟังแล้วมีความคิดเห็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าบทสนทนาใช่ป่ะเขาเรียกว่านี่คือการสนทนาเพราะฉะนั้นการสนทนามันไม่ใช่การสนทนาเพียงข้างเดียวถูกปะมันไม่ใช่รักเขาข้างเดียว <laughs> ถูกไหมโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังไลฟ์นี้ช่วยบอกหน่อยนะคะ จะกี่ความคิดเห็นก็ได้ช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะว่า อยากจะฟังเรื่องอะไรหรืออยากจะให้พี่พลอยพูดเรื่องอะไร หรือมึงไม่ต้องออกมาหรอก <laughs> มึงทำคลิปไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพราะบางทีอ่ะหลายๆคนอ่ะก็บอกว่าพี่ไม่ต้องพูดอะไรหรอกพี่ทำคลิปให้มันเยอะๆก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกได้ <laughs> ด่ามาเลยจ้ะ ดูเหมือนเมาเนาะไม่ใช่ค่ะไม่ได้เมานะจ๊ะ แค่รู้สึกว่าอยากจะเอามาพูดเฉยๆนะตอนนี้ผ่านไปแล้ว8นาทีเป็น8นาทีที่เร็วมากนะคะ เป็น8นาทีที่เร็วมากจริงๆนะจ๊ะนะคะก็ขอความคิดเห็นหน่อยนะคะเดี๋ยวจะพูดไปสัก10นาทีขอความคิดเห็นนะคะว่าอยากจะให้คุยเรื่องอะไรนะคะ อยากจะให้ พูดเรื่องอะไรอยากจะให้ไลฟ์ออกมาในรูปแบบไหน นะคะขอความคิดเห็นยังไงดีกว่าเนาะอยากจะให้ไลฟ์ออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่าเราอยากจะเป็นการไลฟ์ที่ มันคนฟังได้ อยากฟังอะเรื่องของเรื่องนะคะไม่ใช่พูดเจ้ยแจ้วหนนกแก้วนกขุนทองอะไรอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์เนาะเพราะว่า มันทำแล้วมันก็ต้องรู้จักประเมินตัวเองใช่ปะ โอ้โหเพิ่งจะมาคิดได้เหรอแม่ ต้องรู้จักประเมินตัวเองใช่ปะว่าเอ้ย ทำมาตั้งเยอะทำมาตั้งนานแล้วอะ ทำไมมันยังไม่นี่สักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ขอ feedback หน่อยนะคะทุกคนนะคะก็ขอความกรุณานะคะถ้าเกิดว่ามาฟังย้อนหลังถ้ามาฟังนะคะก็ฟังให้จบเนาะฟังให้แบบว่า ฟังให้มัน ฟังให้จบแล้วก็ขอแค่ความคิดเห็นหนึ่งความคิดเห็นแค่นั้นเองนะคะทุกคน โอเคนะสำหรับวันนี้นะคะ9นาที48วินาทีเป็นการไลฟ์ที่สั้นมาก <laughs> ที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นการไลฟ์ที่สั้นมากนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีคนดูแล้วจะพูดไม่ได้นะจริงๆแล้วคนดูไม่มีอุปสรรคไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของคนดูว่า ไลฟ์สดไม่มีคนดูแล้วก็เลยไม่ไลฟ์อะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาพูดด้วยแล้วก็อยากจะแค่ออกมาไลฟ์แบบ เปิดไลฟ์แบบหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานานไงใช่ไหมแล้วก็มาลองดูซิว่าYouTube เขาจะเปิดค่าการมองเห็นให้เราแค่ไหนนะคะแต่ปรากฏว่า ไม่มีใครพิมพ์อะไรมาเลยก็คาดว่าทุกคนน่าจะไปดูช่องที่น่าสนใจมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะคะฝากไว้สั้นๆช่วยออกความคิดเห็นให้หน่อยนะคะว่า อยากจะให้ไลฟ์ออกมาเป็นรูปแบบไหนหรือว่าไปเหอะแม่ไม่ต้องออกมาไลฟ์แล้วไปแล้วไปเถอะไม่มีคนฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะทุกคนไปแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตไปก่อนเนาะแล้วก็แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าถ้ามีคอมเมนต์ให้ทำอะไรเดี๋ยวจะทำให้ดูครั้งหน้าโอเคนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ เอาแล้วกดลบออกไปใช่